เอโยกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่ในแมพ Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นนะครับ speedrun เป็นซีซั่นที่ สอง แล้วนะ ตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ตัวฟาร์มครับ แล้วก็ Sheep Clockman Zombie Toilet Cop Cameraman แล้วก็สุดท้ายเป็น ดี เจ ที วี Man นะครับ ก็ผมทำได้สูงสุด สามร้อยห้าสิบสี่ วินะครับ อืม นะแล้วก็เขาปรับเหรอ ตอนนั้น แปดสิบ ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นจุดจุดแปดศูนย์นะ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันมันยากกว่าเดิม หลังจากที่เคยได้ สามร้อยห้าสิบสี่ ใช่ป่ะ เออ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สามร้อยหกสิบ นะ มันมันยากกว่าเดิมอะไม่รู้ดิ auto แล้วมันออกมาช้า เออ มันออกมาช้า แล้วก็ผมสามารถสุ่มได้ใน godly ไป สองตัวละนี่ เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังแล้วกันนะ มันโหดหรือเปล่า ยังไม่เคยเล่นเลย สีแดง mythic เนี่ยได้มาเยอะแล้วนะ เป็นแสนเอามามาเสียเวลาเดี๋ยวมาเล่นกันเลย โอเค เรามาอยู่ในเกมเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ เปิด unit ไอที่ไม่ถนัดก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ เราแต่แบบเอาแบบตัวเองถนัดนะ ใครที่ทำเวลาได้เร็วกว่านี้ แล้วก็มีเทคนิคอะไรมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ auto skip แล้วก็รอ รอเปิด เราจะวางตัวฟาร์มให้หมด แล้วก็อัปเกรดให้ตันทุกตัวเลยนะ อันดับแรกในการเล่น หรือแม้ไม่อัพตันทุกตัวก็ได้เหมือนกัน ครับ ครับตัวไหนอัปเกรดได้อัปเกรดไป นี่ครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบอืมหลุดไปฐานนะ เพราะว่ามันทันอยู่แล้ว โอเค อย่างนี้เลย อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ อัพจนตันนะ ไม่ต้องกังวล โอเค ห้าพัน อันนี้ได้ นี้ได้ จะหมดแล้วนะ โอเค ตัวสุดท้ายละ อ้าว เสียเวลา อันนี้มา โอเค อัพ อย่างนี้นะ แล้วก็เอา ดี เจ มาปุ๊บ อัพ ดี เจ ให้ตัน แล้วก็ อัพซอมบี้ให้ตันนะ อย่างนี้ ก็ชิป เห็นปะ เราไม่จำเป็นต้อง กลัวว่ามันจะหลุด เพราะว่ามันมีตัว ลูกน้อง ลูกน้องมันมาเรื่อยๆแหละครับ เอาทำไมอัพเกรดไม่ได้เนี่ย เอา อ๋อ เต็มแล้วครับ น่าจะบั๊ก โอ้ แล้วก็วาง Cop นะครับ Cop Cameraman อุ้ยเสียงดัง วาง Cop Cameraman มา สี่ตัวนะ สี่ตัว เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะ เพราะว่าระยะมันมันไกลอยู่แล้ว มันถึงอยู่แล้วด้วย ดูนะดูนะ เนี่ย ระยะ buff มันไกลขึ้นจากตัว Sheep ดิวแมนเนี่ย เราก็มาวางในระยะของ ดี เจ นะ อ่า ถ้ามันโดนระยะของ Sheep Clockman มันก็สามารถโจมตีได้อยู่ดีนี่ครับ อ่ะเราอัปเกรดยังไม่ตันนะ Cop ตัว Cop ตัว Cop ปกติ เอ่อเวลาเนี่ย มันต้องมันต้อง ห้าสิบแล้วนะ เว็บห้าสิบมันต้องสองร้อยห้าสิบวิ อันนี้คือเราพลาดมา แทบจะสิบกว่าวิมันก็เลยทำให้เราช้านะ โอเคระวังเสร็จแล้วก็ตัวที่สองครับ มาบอย่างนี้เลย แล้วก็ครอปครับ มาครับ อัพไปเลยเวลสามนะ ปึ๊บอย่างนี้ วางให้มันตันเลยให้มันเต็มหน่วย unit ของเรา แล้วก็อัปเกรดไปทุกตัวให้เป็นเลเวล สองถึงสามนะ ถึงเว็บห้าสิบขายตัวเงินครับ แล้วมาอัปเกรดนี่ ไปครับ ไปไป นี่ครับเรียบร้อยครับ จบไปในเวลา สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าในวินาทีที่สองร้อยห้าสิบเนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบหกนะ เราต้องถึงเว็บที่ห้าสิบแล้วมันถึงจะเวลาน้อยกว่านี้นะ อันนี้คือแบบมันออกมาช้าด้วยแหละมันก็เลยทำให้เราจบช้านะเดี๋ยวลองมาเล่นอีกรอบนึงนะโอเคนี่กลับมารอบที่ สอง ครับ auto unit ปึ๊บ ไว้ตรงนี้เลย แล้วแต่จะวางนะ โอเค ปึ๊บ อัปเกรดให้ตัน ภาพ เรื่อยๆครับ ไม่รีบนะรอบนี้เราจะ เราจะลองแบบใหม่กันดูว่าแบบ เราไม่อัปเกรดเต็มแต่ว่าเราจะวาง unit ก่อนจะได้เปล่า ปึ๊บ ไหนกันไหนละไป ครับ ไว้ไว้หนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวครับลองดูว่ามันจะ ทำให้เราตีได้เร็วขึ้นหรือเปล่า หรือมันจะงั้นงั้น ลองดูครับ นี่ เอาเป็นสตองเกตด้วย ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็เถอะ นี่ครับ ที่สองไป นี่มาอ่า ไม่รู้ว่า มันจะช่วยอะไรหรือเปล่า ยับ เลย นี่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นี่ อัปเกรดไปก่อนครับ เกรดทุกตัวเลยนะ อันนี้เราจะเฉลี่ยแล้วเราจะไม่อัพ ให้มันตันทีละตัวแล้ว อัพเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเพิ่ม damage ให้มันแบบหนักๆไปหน่อยเลย อ่า อัปเกรดไปครับ นี่เสียงค่อนข้างดังนะ มาอัพตันไปหนึ่ง โอเคตัวคอปครับอัพเป็นเลเวลสี่ ให้หมดเลย ไหนแล้วเนี่ย ยังยังยัง สิบห้านะ โอเคอยู่ ห้าสิบละไอ้ห้าสิบห้า อืด โอ้โหไม่ทันนะ เกินมาตั้ง หกเจ็ดวิ แล้วก็ไม่เป็นไร ไปไปครับ ตัวนี้มาสองตัว เลเวลสอง นี่มา แล้วก็ขาย อ่าฮะ ภาพ ไหนเนี่ยไว้อัพได้อีกตัวหนึ่ง อัญเชิญได้อีกเปล่า อัญเชิญได้อัญเชิญไปเลยนะ อือฮึ อัญเชิญได้อัญเชิญไปเลย นี่นับพันนะ พันสี่ โอเค เนี่ยไม่ออกมามันไม่ออกมา มันไม่ออกมา โอเค เร็วขึ้นนะ เร็วขึ้น นะครับแต่ต่ำต่ำอยู่ต่ำเราทำได้ต่ำมากมันไม่ออกมาเห็นปะเนาะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการผ่านด่านเวลาต่ำกว่าสามร้อยหกสิบวินาทีนะก็ใกล้เคียงกับสกอร์เก่าอยู่นะอ่า อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผมสำหรับการผ่านด่านแบบง่ายๆนะครับสไตล์ผมเปิด เอามี mythic เดี๋ยวแจกเลย ปังโอ้ จริงมันเราเรามีจริงนี่ออกง่ายไป โอเคงั้นแจกครับ mythic มีกี่ตัวแล้วนะ อือหือสองสี่หกยี่สิบสามตัวนะตัวนี้ mythic ตัวนี้เพราะใครที่อยากได้นะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อนะครับพร้อมแท็กใช่ปะมันมันใช้แท็กป่าวะไม่ไม่น่าใช้แท็กนะน่าจะเป็นชื่อในเกมอย่างเดียวนะโอเคแจกสำหรับสิบเมนแรกแล้วกันนะครับ โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมใครที่อยากได้ก็ สิบเมนแรกครับนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย